สนุกครบทุกรสเลยครับในแต่ละวันสำหรับสาวน้อยมีนาตัวนี้ กิจวัตรประจำวันของเด็กทั้งสองมีนาและตุลาไม่ต่างกันเยอะมากนะครับ ตื่นมาเล่นตื่นมากิน แล้วเขาก็นอนครับ พี่แอด หนูมีกิจกรรมเยอะมากกว่านั้นอีกมากเลยแหละ หนูไม่อยากอวดหรอกนะ เดี๋ยวตุลาจะหมั่นไส้หนูเอาค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ มีนา ใช่ค่ะ ตุลาเนี่ยมีข้อจำกัดเยอะ แต่หนูเนี่ยไม่มีเลย
โอ้โฮ
ความแตกต่างของเด็กทั้งสองเนี่ยเยอะพอสมควรครับ ตุลาเล่นแบบเนียบๆเป็นผู้ชายสาย slow life ค่อนข้างระมัดระวังในการเคลื่อนไหว ตลอดช่วงระยะเวลาเกือบ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็กลายเป็นบุคลิกประจำตัวเขาไปแล้วล่ะครับ ทุกจังหวะทุกย่างก้าวเขาคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา เรากลับมาที่ยายคุณหนูมีนากันครับ เธอผู้มีหลายบุคลิกแต่ส่วนใหญ่ออกไปทางลูกสาวกำนันจอมแก่นแก้ว ซาฮาวเปง คิดถึงภาพหนังละครยุคเก่าๆเลยนะครับ ลูกสาวกำนันยกหนังสติ๊กไล่ยิงพระเอก ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างใส่เสื้อม้วนแขน แถมใส่รองเท้าผ้าใบ ชอบเตะต้นกล้วย นอกเหนือจากนั้นยังมีลูกสมุนอ่อนดอยเดินขากลาง ทำหน้ามูทู่ พอยังครับแม่ๆพอเถอะนะครับ คงจะพอมองภาพออกแล้วนะครับว่าบุคลิกของมีนาเนี่ยในความคิดของผมเนี่ยมีหน้าตาเป็นแบบไหน ทำตัวเฟี้ยวเงาะได้ทุกวัน ในคอกมีกิจกรรมให้ล้อเล่นมากมาย เชื่อเถอะครับภาพที่ออกมาเนี่ยมีนาเขาเพลิดเพลิน และเขาก็สนุกมากในทุกๆวันครับ
เหลืองก็เต็มบ้าน
พี่แอดรู้ไหมคะ จุดนี้เนี่ยหนูชอบมากเลยค่ะ อ่างน้ำของหนู แต่แม่ๆไม่ค่อยจะเห็นหนูเล่นเพราะว่าฝนตกค่ะ อากาศมันเย็น หนูก็เลยเล่นไม่ไหวมันหนาวมากๆเลยค่ะ อยากเล่นแต่เก็บใจไว้ก่อน ฝืนเล่นไปเดี๋ยวป่วยมาเนี่ย พ่อต้าหนูก็เหนื่อยอีก กิจกรรมสุดโปรดของหนูอีกอย่างนึงเวลาอยู่ในคอกก็คือ หนูชอบเล่นโคลนค่ะ มันสนุกมากๆ เหนื่อยเหมือนกับการได้ออกกำลังกายเลยค่ะ เล่นโคลนก็เหมือนกับการทำสปาค่ะ ได้ดูแลผิวอีกต่างหาก
เอาเร็ว
ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวด้วยค่ะ หนูฉลาดไหมล่ะคะ แม่แม่ขา ขอขอบคุณคลิปน่ารักจากกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับ